ตอนที่ 1663 ความโกรธของหุยซา การได้เห็นองค์ชายจักรพรรดิหน้าฉีบาดเจ็บสาหัสจากการโจมตีด้วยหอกของเขา หลินหมิงจะปล่อยให้เขามีโอกาสได้ฟื้นตัวได้อย่างไร การใช้ประโยชน์จากสถานะที่อ่อนแอของเขา หลินหมิงก้าวไปข้างหน้า แทงหอกโลหิตฟีนิกซ์ไปยังหัวของหน้าฉี เพื่อจัดการคู่ต่อสู้ของเขาให้เสร็จสิ้น นี่เป็นวิธีที่หลินหมิงเลือก องค์ชายจักรพรรดิ ข้างหน้าฉีหมานอวี่ร้องออกมาอย่างหวาดกลัว ถ้าองค์ชายจักรพรรดิตายไป เช่นนั้นก็คงเป็นเพราะความคุ้มครองของเขามีข้อบกพร่อง เมื่อเขากลับไปที่เผ่าพันธุ์ภูตเทพ เขาจะได้รับบทลงโทษที่รุนแรง เจ้ากล้าทำร้ายองค์ชายจักรพรรดิของข้าเช่นนั้นเหรอ ข้าจะเอาชีวิตของเจ้า หมานอวี่คว้าดาบแล้วฟันไปยังเอวของหลินหมิง ต้องการใช้การโจมตีนี้เพื่อบังคับให้เขาถอยกลับไป หลินหมิงตะโกนออกมาดังๆ และมีประตูหินโบราณปรากฏขึ้นด้านข้างเขา ประตูหินนี้มั่นคงดั่งขุนเขา ปิดกั้นการโจมตีจากดาบของหมานอวี่ได้อย่างสมบูรณ์ ดาบฟันลงที่ประตูหิน ประตูหินสั่นเพียงเล็กน้อย ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน หลีกไปซะ หลินหมิงกระแทกฝ่ามือที่ประตูหิน ประตูหินแผดเสียงออกมากำราบหมานอวี่บัดซบ หมานอวี่ตกใจมาก ความแข็งแกร่งของหลินหมิงเกินกว่าที่เขาจินตนาการเอาไว้ ด้วยตัวคนเดียว เขาเผชิญหน้ากับพวกเขาทั้งหมดได้ ถึงแม้จะกล่าวได้ว่าหลินหมิงนั้นใช้ประโยชน์จากการลอบโจมตี ในขณะที่พวกเขามุ่งเน้นไปที่การรับมือกับ100ผู้พิทักษ์เกราะเหล็ก แต่การบรรลุเป้าหมายนี้ได้ก็แทบไม่น่าเชื่อแล้ว ไม่ว่าอย่างไร เขาก็มีการบ่มเพาะเพียงขั้นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ หมานอวี่ไม่มีเวลาที่จะคิดว่าหลินหมิงทะลวงเข้าสู่ขั้นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร ในเวลาเพียงไม่กี่ปี เขาต้องมุ่งเน้นไปที่การเผชิญหน้ากับประตูบรรพกาลอันหนักหน่วงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ พื้นที่นี้เป็นเขตแดนสังหารสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าหลินหมิงจะเคลื่อนไหวไปมาอย่างไม่ใส่ใจ แต่แน่นอนหมานอวี่ไม่มีความกล้าที่จะทำเช่นนั้น เขาส่งดาบแสงหลายร้อยออกมา ทั้งหมดพุ่งชนประตูบรรพกาล เกิดระเบิดอันน่าตื่นตา ในขณะเดียวกัน เขาก็เปล่งเสียงดัง และใช้หมัดเพื่อต่อกรกับประตูบรรพกาล เขาต้องการใช้ร่างกายของภูตเทพอันทรงพลังของเขาในการต้านทานประตูบรรพกาล ทั้งร่างกายของเขาเต็มไปด้วยโลหิตชีวิต บางส่วนก็รั่วไหลออกมาจากมุมปากของเขา ในเวลานี้เมื่อเขาหันหลังกลับไป บางสิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้ร่างกายเย็นเยือก หลินหมิงมาถึงด้านหน้าของหน้าฉีแล้ว ใบหน้าของหน้าฉีซีด ตอนนี้ชีวิตของเขาแขวนอยู่บนเส้นด้ายที่บางที่สุด การโจมตีของหลินหมิงนั้นไร้ความปราณี ด้วยมือของเขาหอกโลหิตฟีนิกซ์พุ่งออกมา กู่ร้องไปยังหน้าฉีราวกับมังกรแดงที่กำลังโกรธเกรี้ยว ตราบใดที่หอกนี้โจมตีโดน หน้าฉีก็จะตายโดยไม่มีที่ฝังศพ แต่ทันทีที่หอกโลหิตฟีนิกซ์กำลังโจมตีหน้าฉี เชือกสีเทาก็พุ่งออกมาพันรอบหน้าฉี แล้วพาเขาไปทันที หอกโลหิตฟีนิกซ์พุ่งเข้าชนกำแพงมิติอย่างหนักหน่วง กำแพงมิติสั่นไหวและแสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งออกมา แต่กำแพงมิตินั้นไม่ได้มีรอยแตกแม้แต่น้อย นี่คือกำแพงมิติของสุสานไปฉี แม้แต่มหาราชันพิภพก็ยังไม่สามารถทะลวงผ่านมันไปได้ พลาดไปเพียงเล็กน้อย หลินหมิงถอนหายใจอย่างเสียใจ อีกเพียงนิดเดียว เขาก็จะฆ่าหน้าฉีได้แล้ว เมื่อเขาหันกลับมา เขาก็เห็นหน้าฉีที่ถูกพันด้วยเชือกสีเทานั้น ถูกดึงไปหาชายชุดคลุมสีเทา หน้าฉีเข้าสู่โลกภายในของเขา และหายไปจากสายตา ชายชุดคลุมสีเทาคนนี้คือผู้อาวุโสหุยซา เจ้าคือหลินหมิงนี่เอง ไม่คิดว่าเจ้าจะซุ่มโจมตีพวกเราที่นี่ เจ้าสารเลวข้าจะเอาชีวิตของเจ้า หุยซาเดือดดาลด้วยความโกรธ หลินหมิงเลือกเวลาที่ความสนใจของพวกเขาจดจ่อกับเรื่องอื่นอย่างสมบูรณ์เพื่อลอบโจมตี ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลินหมิงซ่อนตัวอยู่ที่นี่ การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของหลินหมิงทำให้หุยซาสะดุ้งตกใจ ค่ายกลต่อสู้ที่องค์ชายจักรพรรดินาฉีและคนอื่นๆก่อตัวขึ้นนั้น ถูกทำลายโดยหลินหมิง และหุ่นเชิดสองตัวของเขาก็ถูกบดขยี้ไปด้วยเช่นกัน ไม่เพียงแค่นั้น แต่หลินหมิงยังทำให้เขาเสียสมาธิเพื่อช่วยหน้าฉี สิ่งนี้ทำให้แรงกดดันของหุ่น 108 ตัวกดลงบนเขามากขึ้น เจ้าเด็กเหลือขอผู้นี้รอซุ่มอยู่ที่นี่มานานแล้ว เขากำลังรอให้พวกเราแยกตัวออกจากรูปแบบค่ายกลก่อนที่เขาจะลอบโจมตีพวกเรา หุยซาไม่ใช่คนโง่เขลา เขาสามารถเข้าใจได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่เพียงแค่นั้น แต่เขาก็สามารถป้องกันในรูปแบบค่ายกลโบราณ และซุ่มโจมตีกึ่งราชันสวรรค์ ความกล้าหาญและวิธีการเหล่านี้ทำให้แม้แต่หุยซายังรู้สึกถึงความเย็นยะเยือก หลินหมิงมองไปที่หุยซาและไม่ได้สนใจเขา เขาหันกลับมาและโจมตีหมานอวี่ทันที ถึงแม้ว่าหุยซาจะได้ใช้กำลังทั้งหมดของเขาในการผนึก 108 ผู้พิทักษ์เกราะเหล็ก และไม่สามารถเบี่ยงเบนความสนใจของเขาได้ แต่เขาก็ยังมีการบ่มเพาะกึ่งราชันสวรรค์ หลินหมิงพบว่าเป็นการยากที่จะต่อสู้กับราชันพิภพสามัญ ในตอนนี้หากเขาเข้าหาหุยซา การโจมตีอย่างง่ายจากอีกฝ่ายจะทำให้เขาบาดเจ็บอย่างรุนแรง หรือแม้กระทั่งฆ่าเขาได้ แผนการที่ฉลาดที่สุดคือ รอจนกว่าหุยซาจะหมดแรง โดยผู้พิทักษ์เกราะเหล็ก แล้วหลินหมิงจะใช้โอกาสนั้นจัดการกับเขา เจ้าสารเลว เจ้าไม่รู้ความหมายของความตาย หรืออันตรายอย่างแท้จริง มารอวิโกรธแค้นต่อหลินหมิง เขาถูกโจมตีอย่างไม่ทันระวัง และตอนนี้เขาได้เห็นว่าหลินหมิงยังคงโจมตีเขาต่อไป พลังทั้งหมดถูกเทลงในการโจมตีด้วยดาบนี้ โดยไม่มีการรั้งไว้ เขาได้เห็นความแข็งแกร่งของหลินหมิงด้วยตาของตนเองแล้ว แต่เขาไม่เชื่อว่าหลินหมิงจะมีความสามารถในการฆ่ากึ่งราชันพิภพในการต่อสู้ซึ่งหน้า ดาบฟันออกไปทะลุผ่านความมืดดุจสายฟ้า ในเวลานี้หอกโลหิตฟีนิกซ์ยังคงถูกปกคลุมไปด้วยพลังของสายฟ้าและเพลิง แต่มันต่างจากหอกสีแดงและม่วงก่อนหน้านี้ คราวนี้หอกของหลินหมิงยังคงบรรจุแสงสีเทาเอาไว้ด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าจะกลืนกินทุกสิ่งได้ แสงสีเทานี้ซ่อนอยู่ในหอกแสง ซึ่งดูเหมือนธรรมดา เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ไม่ว่าอย่างไร มันก็ไม่แปลกที่การโจมตีของนักสู้ จะทำให้เกิดการปะทุของแสงหลากสี แสงเหล่านี้เป็นสีสันของกฎต่างๆ เสียงระเบิดดังขึ้น และร่างของหลินหมิงก็หยุดลง หอกของเขาพุ่งชนเข้ากับดาบ พลังแห่งสายฟ้าและเพลิง ระเบิดพลุ่งพล่านกวาดออกไปภายนอก ผลกระทบที่น่ากลัวแพร่กระจายไปทั่วร่างของหลินหมิงทำให้เขากระเด็นออกไปในที่สุด เขาไม่สูญเสียสมดุลเนื่องจากการโจมตีของหมานอวี่แต่เปลี่ยนไปใช้การโจมตีต่อไปทันทีสำหรับหมานอวี่ร่างของเขาสั่นไปครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะทำให้ตัวเองมั่นคงได้
มานอวีข้าร่วมพลังกับสัตว์อสูรพันธสัญญาของข้าและพยายามทวงเวลาหลินหมิงเอาไว้ข้าต้องการซื้อเวลาอีกสักเล็กน้อย
หุยซาตะโกนขณะที่เส้นเลือดสีน้ำเงินพองขึ้นทั่วใบหน้าของเขาในการปะทะครั้งนั้นหลินหมิงถูกบังคับให้ถอยหลังกลับไปและหมานอวี่สั่นไหวเพียงเล็กน้อยเรื่องนี้ได้ทำให้หุยซาโล่งใจตราบใดที่หมานอวี่สามารถปราบปรามหลินหมิงได้สิ่งที่เขาต้องทำก็คือผนึก108ผู้พิทักษ์เกราะเหล็กเอาไว้เมื่อเขาทำเช่นนั้นได้การฆ่าหลินหมิงจะเป็นเพียงเรื่องของเวลา ด้วยคำสั่งของหุยซาหมาป่าสีเงินฟ้าส่งเสียงหอนดังลั่นเมื่อมันพุ่งเข้าหาหลินหมิง ในการระเบิดเมื่อครู่หมาป่าสีเงินฟ้าก็ได้รับบาดเจ็บด้วยแต่พลังชีวิตของสัตว์อสูรดุร้ายนั้นสูงมากถึงแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังสามารถต่อสู้ต่อไปได้หมาป่าสีเงินฟ้าขนาบข้างหลินหมิงและกระโดดเข้าใส่เขาด้วยคำสั่งของหุยซาหมานอวี่ควรเข้าร่วมในการโจมตีจากทางขวาของหลินหมิงอย่างไรก็ตามเมื่อหมาป่าสีฟ้าพุ่งไปข้างหน้าหมานอวี่ยังคงนิ่งเฉยเหมือนเมื่อก่อนในระหว่างที่เขาปะทะกับหลินหมิงเมื่อครู่นี้หมานอวี่โดนเข้ากับทันสวรรค์สายฟ้าและเพลิงแสงสีดำที่กลืนกินทุกสิ่งเองก็ถูกยิงเข้าสู่ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขา แสงสีดำนี้เป็นการโจมตีทางจิตวิญญาณที่มาจากมรดกของราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์นี่คือพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพของราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์ การโจมตีทางวิญญาณของราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์นั้นแตกต่างจากการโจมตีทางวิญญาณอื่นๆทั้งหมดที่ลินหมิงเคยรู้การโจมตีทางวิญญาณส่วนใหญ่นั้นใช้วิญญาณของตนเองเป็นอาวุธและหากการโจมตีล้มเหลวผู้ใช้จะได้รับการสะท้อนกลับพลังสู่วิญญาณแต่การโจมตีทางวิญญาณของราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์นั้นสามารถใช้พลังงานเพื่อโจมตีทางวิญญาณของคู่ต่อสู้ได้โดยตรงโดยไม่จำเป็นต้องใช้วิญญาณของตนเองเป็นสื่อกลางในการโจมตีตราบใดที่พลังงานนี้หลอมรวมเข้ากับการโจมตีของพวกเขาการโจมตีนี้จะมีทั้งการโจมตีทางวัตถุและการโจมตีทางวิญญาณนี่เป็นการโจมตีที่แทบจะไม่อาจหยุดยั้งได้
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เมื่อเห็นหมานอวี่ยังคงนิ่งเงียบหุยซาก็สับสนหมานอวี่ยังไม่ตายแต่ความคิดของเขาเข้าสู่ภาวะสับสนวุ่นวายอย่างที่สุดซึ่งเขาไม่สามารถรวบรวมตัวเองได้ ในเวลานี้หลินหมิงพร้อมเผชิญหน้ากับหมาป่าสีเงินฟ้าด้วยการตะโกนเสียงดัง8ประตูเร้นลับภายในเปิดออกจนถึงขีดสุดภาพร่างมังกรที่แท้จริงปรากฏขึ้นอีกครั้งเบื้องหลังของเขา
เคล็ดบ่มเพาะทรราชสวรรค์คลื่นร้อยชั้น
ในทันที100หอกพุ่งออกมาและหลอมรวมเป็นหนึ่งพละกำลังกายของลินหมิงเพิ่มขึ้นหลายต่อหลายเท่าหลังจากไม่มีหมานอวี่แล้วหมาป่าสีฟ้าเงินก็ต้องเผชิญหน้ากับหลินหมิงเพียงตัวเดียว หอกหลินหมิงชนเข้ากับกระโหลกศีรษะของหมาป่าสีฟ้าเงินแรงกระแทกหลายพันล้านจินปะทุขึ้นด้วยเสียงแตกดังกะโหลกของหมาป่าสีฟ้าเงินยุบตัวลงและดวงตาทั้งสองของมันก็หลุดออกมาด้วยแรงกดดัน หมาป่าสีฟ้าเงินเปล่งเสียงหอนอย่างน่าเศร้าร่างกายอันงดงามของมันล้มลงบนพื้นโดยตรงโลหิตและชิ้นเนื้อกระเด็นไปทั่ว การโจมตีของลินหมิงนั้นโหดเหี้ยมไม่ให้โอกาสศัตรูแต่อย่างใดเขาก้าวไปข้างหน้าแทงหอกออกไปที่คอของหมาป่าสีเงินหอกโลหิตฟีนิกซ์แทงทะลุและด้วยการบิดหอกลำคอของหมาป่าสีเงินฟ้าก็ถูกฉีกพร้อมกระดูกสันหลังเมื่อเป็นเช่นนี้หมาป่าสีเงินฟ้าจึงตายอย่างน่าสังเวช
ไม่
เมื่อเห็นลินหมิงฆ่าสัตว์อสูรพันธสัญญาของตัวเองดวงตาของหุยซาก็เปลี่ยนเป็นแดงก่ำด้วยความโกรธ
เจ้าเด็กเหลือขอข้าจะดึงวิญญาณของเจ้าออกมาและฉีกเจ้าเป็นชิ้นชิ้น
หุยซาคำรามอย่างโกรธแค้นเขารู้สึกเหมือนสิงโตที่ถูกมัดด้วยโซ่และตอนนี้กำลังถูกหนูปั่นหัว สำหรับหลินหมิง เขาไม่สนใจเรื่องภัยคุกคามของหุยซา เขาหันหลังกลับและรีบไปหาหมานอวี่ซึ่งยังคงถูกตรึงด้วยการโจมตีทางวิญญาณ ในเวลาเดียวกัน ร่างของหุยซาก็ลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงสีเทา จากนั้นเขากัดลงบนปลายลิ้นและพ่นโลหิตออกมา ปราณโลหิตนี้เริ่มที่จะเผาไหม้อย่างเจิดจ้า หุยซาถูกผลักดันเช่นนี้โดยหลินหมิง โดยไม่ลังเลใดๆ เขาผ่านปราณโลหิตเพื่อใช้ทักษะเล้นลับ เขาสาบานว่าจะฆ่าหลินหมิงที่นี่และตอนนี้ ตอนที่ 1664 ความโกรธที่นำไปสู่ความตาย ทั้งร่างของหุยซาปะทุขึ้นด้วยปราณดารา ชุดคลุมชั้นบนของเขาฉีกขาด เผยให้เห็นร่างกายที่มีชีวิตชีวา และมีกล้ามเนื้อหนาเหมือนเพชร กล้ามเนื้อเหล่านี้ถูกปกคลุมไปด้วยเส้นเลือดสีฟ้าที่พองออกมาเหมือนหนอน ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เมื่อกล้ามเนื้อของเขาพองตัว หุยซาก็มีขนาดเพิ่มขึ้นเช่นกัน ผิวของเขาแยกออกจากกัน และแหลมกระดูกขนาดใหญ่ ยื่นออกมาจากร่างกาย ส่องแสงเย็น นักสู้ภูตเทพหลายคนมีความสามารถในการกลายร่าง และหุยซาก็ไม่ได้ยกเว้นในเรื่องนี้ ด้วยความโกรธแค้นของกึ่งราชันสวรรค์ที่เผาผลาญปราณโลหิต และใช้ร่างแปลงของเขา มันก็สามารถจินตนาการได้ว่าเขาอันตรายเพียงใด เสื้อผ้าของหุยซาแยกออกจากกัน ด้านหลังของเขามีปีกคู่หนึ่งยื่นออกมาคล้ายกับค้างคาว แขนของหุยซานั้นยาว 7-8 ฟุต แขนของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเส้นเลือดสีฟ้า มีกรงเล็บที่แหลมคมและดุดัน หลังจากเปลี่ยนร่างของเขา หุยซาก็คล้ายกับปีศาจร้าย เมื่อหุยซาเปลี่ยนร่างของเขา เชือกสีเทาที่เขาสร้างขึ้นด้วยทักษะผนึกก็แตกออกเป็นชิ้นๆ เมื่อค่ายกลต่อสู้ของหุยซาแตกสลาย มันเป็นไปไม่ได้สำหรับหุยซาที่จะคิดเกี่ยวกับ 108 ผู้พิทักษ์เกราะเหล็ก พร้อมทั้งเผชิญหน้ากับการโจมตีของหลินหมิง เมื่อเป็นเช่นนี้ เขาก็ไม่ได้ใส่ใจกับการผนึกผู้พิทักษ์อีกต่อไป เขาเลือกที่จะต่อสู้แทน เขาต้องการที่จะฉีกหลินหมิง จากนั้นค่อยบุกผ่านรูปแบบค่ายกลของผู้พิทักษ์เกราะเหล็ก
เจ้าสารเลวน้อย จงตายเพื่อข้า
หลังจากเผาผลาญปราณโลหิต ใบหน้าของหุยซาก็เป็นสีแดงโลหิต เขาเพิกเฉยต่อผู้พิทักษ์เกราะเหล็ก และพุ่งเข้าหาหลินหมิงอย่างบ้าคลั่ง ต้องการฆ่าด้วยความเกลียดชังสุดขีด เมื่อเห็นหุยซาพุ่งเข้าหาเขา หลินหมิงก็ยังคงสงบสำหรับหลินหมิงที่จะเผชิญหน้ากับหุยซาในสภาพเช่นนี้โดยตรง ย่อมจะเป็นการต่อสู้ที่สิ้นหวัง จากนั้นตำหนักสีเทาขนาดเท่าโต๊ะก็พุ่งออกมาจากโลกภายในของหลินหมิง หมุนอย่างรวดเร็ว หลินหมิงจมลงไปในตำหนักนี้และหายไปจากสายตา นี่คือตำหนักสวรรค์บรรพกาลซึ่งเป็นเส้นทางหลบหนีที่หลินหมิงเคยทำมาตลอดเวลา เมื่อเห็นเช่นนี้ หุยซาก็หัวเราะเยาะ
เจ้าต้องการจะซ่อนตัวในที่พำนักของเจ้า แต่เจ้าก็จะตายเช่นเดิม ข้าจะทุบกระดองเต่าของเจ้าซะ
ด้วยคลื่นพลังระเบิดเหนือเสียงกรงเล็บของหุยซาฟาดเข้ากับตำหนักสวรรค์บรรพกาลรูปแบบค่ายกลใหญ่ภายในตำหนักสวรรค์บรรพกาลสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่ารูปแบบค่ายกลจะสั่นคลอนแต่ก็ไม่มีรอยร้าวแต่อย่างใดในการป้องกันตำหนักสวรรค์บรรพกาลได้ยับยั้งการโจมตีของหุยซาได้ อ้างอิงจากราชันสวรรค์บรรพกาลตราบใดที่ตำหนักสวรรค์บรรพกาลได้รับพลังงานมากพอผู้ใดที่มีการบ่มเพาะต่ำกว่าราชันสวรรค์ก็ไม่อาจทำลายได้ถึงแม้ว่าหุยซาจะเปลี่ยนร่างของเขาและเผาผลาญปราณโลหิตแต่เขาก็ยังเป็นกึ่งราชันสวรรค์ยิ่งกว่านั้นเขาไม่อาจถือได้ว่าเป็นตัวตนที่โดดเด่นในกึ่งราชันสวรรค์ระหว่างเขากับราชันสวรรค์ที่แท้จริงความแตกต่างนั้นมากมายมหาศาลมันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่เขาจะฝ่าฟันการป้องกันของตำหนักสวรรค์บรรพกาลได้
อะไรกัน
การโจมตีครั้งนั้นทำให้แขนของหุยซาด้านชาเขาไม่คิดว่าการโจมตีทุ่มสุดตัวของเขาจะถูกป้องกันโดยตำหนักที่ดูสามัญด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาย่อมสามารถบดขยี้ภูเขาและแม่น้ำหลายพันไมล์ได้แต่เขากลับไม่สามารถทำลายตำหนักขนาดเท่าโต๊ะ
นี่เป็นสมบัติจิตวิญญาณระดับราชันสวรรค์หรือไม่
หุยซาคิดได้เช่นนี้ทันทีสมบัติจิตวิญญาณระดับราชันสวรรค์ไม่ได้หายากเกินไปแม้แต่เขาเองก็ยังมีในครอบครองแต่สมบัติจิตวิญญาณระดับราชันสวรรค์ส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธและชุดเกราะในชีวิตของเขาราชันสวรรค์จะหลอมสมบัติจิตวิญญาณระดับราชันสวรรค์ได้ 2-3 ชิ้นเป็นอย่างน้อย และด้วยราชันสวรรค์นับไม่ถ้วนที่ปรากฏใน33สวรรค์ผ่านช่วงเวลาหลายพันล้านปีมันก็มีอาวุธและชุดเกราะมากมายสำหรับประเภทอื่นๆของสมบัติจิตวิญญาณระดับราชันสวรรค์เช่นอุปกรณ์เสริมเกราะยืดหยุ่นเตาหลอมโอสถหรือสมบัติอื่นๆพวกมันส่วนใหญ่ล้วนถูกละเลยวัตถุประเภทนี้มีข้อกำหนดที่เข้มงวดอย่างยิ่งในแง่ของวัตถุและรูปแบบค่ายกลที่จำเป็นโดยทั่วไปแล้วราชันสวรรค์จะไม่ปรับแต่งสิ่งของเหล่านี้ดังนั้นจึงไม่มีสมบัติจิตวิญญาณระดับราชันสวรรค์เหล่านี้อยู่มากนัก ถ้ามีหมวดหมู่ของสมบัติจิตวิญญาณระดับราชันสวรรค์ที่หายากกว่านั้นมันก็จะเป็นเรือจิตวิญญาณที่พำนักอมตะ อาวุธสามารถหลอมจากเหล็กศักดิ์สิทธิ์ได้แต่ที่อยู่อาศัยนั้นต่างออกไปมันต้องใช้โครงสร้างที่ซับซ้อนอย่างมากและรูปแบบค่ายกลเพื่อทำให้มันแข็งแกร่งและตอนนี้สมบัติจิตวิญญาณระดับราชันสวรรค์ของหลินหมิงนั้นเป็นประเภทเรือจิตวิญญาณอมตะที่หายากและถ้ามันสามารถป้องกันการโจมตีของเขาได้อย่างง่ายดายมันก็คงไม่ใช่แค่สมบัติจิตวิญญาณระดับราชันสวรรค์สามัญแต่เป็นสมบัติจิตวิญญาณระดับราชันสวรรค์สูงสุดความคิดทั้งหมดเหล่านี้แล่นผ่านจิตใจของหุยซาแต่ในเวลานี้สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปในทันทีเขาสามารถรู้สึกได้ถึงจิตสังหารที่มุ่งมายังเขาเขาก้าวเข้าสู่รูปแบบเต๋าเขตแดนแห่งความตายแล้ว
บัดซบ
หุยซาสาปแช่งในใจ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เป็นแผนของหลินหมิงตั้งแต่ต้น หลินหมิงยืนอยู่ข้างหลังรูปแบบเต๋าของเขตแดนแห่งความตายโดยเจตนา เมื่อหุยซาโจมตีหลินหมิง เขาก็ก้าวเข้าสู่กับดักนี้โดยปริยาย แสงศักดิ์สิทธิ์สีดำหลายร้อย ถูกยิงออกมาจากทุกทิศทุกทาง ปิดกั้นเส้นทางการหลบหนีของหุยซา ในช่วงเวลานั้น หุยซาโกรธอย่างมาก จนเส้นผมของเขาเกือบจะฟู และถลึงตา ลำไส้ของเขาเจ็บปวดจากความโกรธมากจนพวกมันบิดตัว ในการเผชิญหน้ากับหลินหมิงครั้งนี้ เขาได้ถูกกำราบและถูกควบคุมทุกก้าวพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วเขาจะไม่โกรธแค้นได้อย่างไร
เจ้าสารเลวฝากเอาไว้ก่อน
ใต้ข่ายแสงสีดำ การหลบหลีกไม่สามารถทำได้อีกต่อไป หุยซาเปล่งเสียงดัง และหุบปีกสองข้างหุ้มร่างของเขาเอาไว้ เขากระตุ้นปานดาราจนถึงขีดสุด ต่อต้านการโจมตีครั้งนี้ นี่เป็นเขตแดนสังหารสมบูรณ์ที่หลินหมิงเลือกสรรมาอย่างดี อย่างน้อยก็เป็นอันตรายมากกว่าเขตแดนอันตรายทั่วไปถึง100 เท่า เนื่องจากหลินหมิงต้องการฆ่าหุยซา เขาจึงต้องการเลือกสถานที่ที่เสี่ยงที่สุด ลำแสงสีดำหนา ชนเข้ากับปราณดาราที่ปกป้องร่างของหุยซา พวกมันเจาะทะลุปีกของเขา และพุ่งเข้าไปในร่างกาย กล้ามเนื้อของหุยซาฉีกขาด และเส้นเลือดของเขาก็แตก อย่างไรก็ตาม หุยซาสมควรแล้ว ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้ทรงพลังกึ่งราชันสวรรค์ ด้วยกายหยาบที่ทรงพลังของภูตเทพ เขาทนต่อแสงสีดำนี้ได้ทันที แน่นอน เป็นเช่นนี้เพราะว่าสุสานของไปฉีนั้นผ่านกาลเวลามานานเกินไป พลังงานในรูปแบบค่ายกลจึงหายไปอย่างมาก ทำให้มันอ่อนแอกว่าตอนเริ่มต้น ไม่เช่นนั้น ถ้ามันมีพลังเต็มที่แล้ว แม้แต่ราชันสวรรค์ที่แท้จริง ก็อาจจะเสียชีวิตได้ถ้าเข้ามาที่นี่ หลังจากถูกล่อลวงโดยหลินหมิง ทางร่างของหุยซาก็เปียกโชกไปด้วยโลหิต ปีกของเขาเกือบครึ่ง ถูกฉีกขาด และอยู่ในสภาพยุ่งเหยิง สำหรับหลินหมิง เขาซ่อนตัวอยู่อย่างสงบในตำหนักสวรรค์บรรพกาล เฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
<laughs> ตาแก่หุยซา ความสามารถในการป้องกันของเจ้าค่อนข้างดี ปีกของเจ้าขาด และเจ้าดูน่าสมเพชเล็กน้อย เจ้าจงต่อสู้ต่อไปที่นั่น ข้าจะกินโอสถและฟื้นฟูสภาพของข้า รอหลังจากที่ข้าดีขึ้นแล้ว ข้าค่อยกลับมาเล่นกับเจ้า
คำพูดของหลินหมิงอาจเรียกได้ว่าทำให้บางคนโกรธแทบตายได้ เขาตั้งใจพูดสิ่งนี้เพื่อยั่วยุหุยซาและขัดจังหวะของเขา เขาเห็นได้ว่าหุยซาผู้นี้แข็งแกร่งมาก และมีความเข้าใจในรูปแบบค่ายกลอีกด้วย สำหรับรูปแบบค่ายกลอันยิ่งใหญ่ของสุสานไปฉีนั้น ในกรณีที่มันไม่สามารถฆ่าหุยซาได้ ผลที่ตามมาก็จะเป็นหายนะ อย่างไรก็ตาม การบุกผ่านรูปแบบเต่านี้จำเป็นต้องมีความคิดที่สงบ หากหุยซาสะดุดอย่างรุนแรงรอบๆ และก้าวเข้าสู่รูปแบบเต๋าสังหารอีกหลายพื้นที่ ผลลัพธ์นั้นอาจสามารถจินตนาการได้ ความคิดที่ถูกรบกวนของหุยซาคือสิ่งที่หลินหมิงต้องการ เมื่อได้ยินคำพูดของหลินหมิง หุยซารู้สึกโกรธจนดวงตาของเขาแทบจะหลุดออกมาจากเบ้า เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ จ้องไปที่ตำหนักสวรรค์บรรพกาลด้วยความเกลียดชังอย่างที่สุด ราวกับว่าการมองนี้จะทะลุทะลวงเข้าไปในตำหนักสวรรค์บรรพกาลและสังหารหลินหมิงได้ เขารู้ดีว่าหลินหมิงต้องการยั่วยุเขาอย่างจงใจ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้เรื่องนี้ มันก็ยากที่เขาจะสงบใจได้อยู่ดี ไม่ว่าอย่างไรเมื่อเขาเปลี่ยนร่าง บุคลิกภาพของเขาก็ยิ่งบ้าคลั่งและยากที่จะควบคุม หุยซารู้ว่าสิ่งที่หลินหมิงซ่อนตัวอยู่เป็นสมบัติจิตวิญญาณระดับราชันสวรรค์ ตราบใดที่เขายังคงโจมตีต่อไป และค่อยๆผ่านพลังของตำหนักนี้ จากนั้นเขาจะสามารถคว้าหลินหมิงและทำสิ่งที่เขาต้องการได้ อย่างไรก็ตาม เขาไม่มีโอกาส เพราะในเวลานี้ 108 ผู้พิทักษ์เกราะเหล็กกำลังพุ่งเข้ามายังเขาแล้ว ช่วงเวลาที่เขาโจมตีหลินหมิง อีก2คนที่เหลืออยู่หม่านอวี่และผู้ติดตามของเขาได้ถูกหั่นเป็นชิ้นๆด้วยอาวุธของผู้พิทักษ์ ดังนั้นยกเว้นหน้าฉีที่ได้เข้าสู่โลกภายในของหุยซา ทุกคนต่างก็ตายไปแล้ว ผู้พิทักษ์เกราะเหล็กเปล่งเสียงดัง และพุ่งเข้าหาหุยซา หุยซาบุกเข้าไปในท่ามกลางเหล่าผู้พิทักษ์เกราะเหล็ก กระแทกกรงเล็บของเขาบนหัวหนึ่งในนั้น ผู้พิทักษ์เกราะเหล็กถูกทุบด้วยกรงเล็บของหุยซา เหมือนไก่ที่บอบบาง กระเด็นไปชนกับม่านพลังมิติทำให้เกิดรอยแตกบนร่างกายไปทั่ว การโจมตีของหุยซาทำให้ร่างกายของผู้พิทักษ์เกราะเหล็กแตก หากหุยซาเผชิญกับผู้พิทักษ์เกราะเหล็กทีละ1ต่อ1เขาก็จะสามารถชนะได้อย่างง่ายดายแต่น่าเสียดายที่เขาต้องเผชิญหน้ากับทั้ง108 คน ดาบสีดำสับลงมาที่ร่างของหุยซา ผู้พิทักษ์เกราะเหล็กเหล่านี้ทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยออร่าแห่งความตาย ราวกับว่าพวกเขาเป็นผีร้ายที่วิ่งออกมาจากส่วนลึกของนรก เจ้าหุยซา เจ้าร้ายกาจไม่เบา แต่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะสามารถทนได้นานกว่านี้ สถานที่แห่งนี้ค่อนข้างสงบ มันจะสมบูรณ์แบบสำหรับการเป็นสุสานของเจ้า เจ้าคิดว่าไง <laughs> หลินหมิงเริ่มยั่วยุจากภายในตำหนักสวรรค์บรรพกาลอีกครั้ง ดวงตาของหุยซาลุกโชนไปด้วยแสงสีแดง เขาจัดการกับบุคลิกที่โหดร้ายและอำมหิตหลังจากเปลี่ยนร่าง หากเขาสามารถคว้าหลินหมิงได้ในตอนนี้ เขาจะฉีกหลินหมิงเป็นหมื่นๆชิ้น ลูกธนูเพลิงพุ่งเข้าหาหุยซา หุยซาชกมัน ระเบิดลูกศรทิ้ง จากนั้นด้วยคลื่นมือของเขา ผู้พิทักษ์7-8 คนที่อยู่ใกล้เคียง ถูกส่งกระเด็นออกไปโดยเขา ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง หลินหมิงตบมือ วิเศษยิ่ง เจ้าวิเศษอย่างแท้จริง นี่คือความบันเทิงโดยแท้ แต่เหตุใดข้าถึงรู้สึกว่ากำลังดูลิงเต้นไปรอบๆ หลินหมิงพยายามยั่วยุหุยซาต่อไป ด้านหน้าหลินหมิง เสี่ยวโมเซียลูบคางของนาง ขณะที่มองหลินหมิง หลินหมิง เจ้าซนไม่เบา ข้าคิดว่าถึงแม้ว่าชายชราหุยซาจะไม่ถูกกองทัพของผู้พิทักษ์เกาะเหล็กสังหาร แต่เขาก็ยังคงโกรธเจ้าจนตายแทน หลินหมิงส่ายหัวแล้วพูดว่า มันก็คงจะดีนะ ถ้าข้าสามารถยั่วยุเขาจนตายได้ บุคคลนี้ร้ายกาจมาก โดยปกติแล้วมันเป็นเรื่องยากมาก ที่จะควบคุมบุคลิกภาพหลังจากที่เปลี่ยนร่างกาย แต่ถึงแม้ว่าจะถูกล้อเลียนโดยข้าแล้ว เขาก็ยังจัดการระงับความคิดเชิงรบในหัวใจ เพื่อที่เขาจะไม่ก้าวเข้าสู่เขตอันตรายได้ ในขณะที่หลินหมิงพูด เขาก็คอยติดตามย่างก้าวของหุยซาอย่างต่อเนื่อง รูปแบบเต่าในสุสานไปฉีมีอยู่ในทุกทิศทุกทาง และทุกระดับความสูง ไม่ว่าจะเป็นการบินในอากาศ หรือการเดินบนพื้นดิน ผู้หนึ่งจะสามารถสัมผัสกับมันได้สำหรับหุยซา มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะยังคงสงบในขณะที่ต่อสู้กับเหล่าผู้พิทักษ์เกราะเหล็ก และถ้าเขาถูกบังคับได้ในที่สุด เขาจะต้องตกอยู่ในเขตอันตราย ไม่ว่าอย่างไร เขาก็ไม่เหมือนกับหลินหมิง ที่มีความเข้าใจที่แท้จริงของเต่าสวรรค์อาชูรา หุยซาอาศัยสัญชาตญาณและประสบการณ์ที่เขาได้รับมาจากอันตรายถึงชีวิตมากมาย ผู้พิทักษ์เกราะเหล็กเหล่านี้กำลังถูกทำลายโดยเขา แต่เมื่อเขาก้าวเข้าสู่เขตแดนสังหารอื่น ข้าก็อยากจะเห็นนักว่าเขาจะซ่อนตัวได้อย่างไร เมื่อหลินหมิงมองไปยังหุยซา ดวงตาของเขาก็เปล่งประกายด้วยแสงอันสดใส
ขอขอบคุณที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ